ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านแหละครับ กำลังอยู่กับบ่าวมียูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง กับบ่าวมีคนบ่หมานนั่นแหละ ครับว่าไปแว่นี่เด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็เข้าไปกดไปติดไปตามไว้พี่น้องผม ไปกดติดตามไว้ เพราะว่าช่องนี้มันก็ <laughs> เริ่มซุ่มเสี่ยวมันติดเหลืองดู กะอาจสิย้ายไปช่องนั้นถาวรจังซี่นะพี่น้องเด้อ เห็นใจบ่าวมีเลยโตนบ่าวมีนี่เด้อครับเด้อ ปฏิว่าบ่าวมีรอให้ครับคนเขาไปติดตาม รอให้คนจังซั่นจังซี่ บ่แม่นครับ ด้วยหัวใจ ด้วยความสัตย์จริง สวัสดีครับพี่น้องผม ด้วยความสัตย์จริง ด้วยหัวใจแล้วบ่าวมีบ่เป็นคนจังซั่นแน่นอนพี่น้อง ก็คบกันมาหลายปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พวกเฮาอยู่นำกันหลายปี บ่าวมีบ่เคยมีนิสัยว่าไปส่อหล่อแสแหล่หล่อคนจังซั่นดอกพี่น้อง ก็คือบอกให้ฟังตรงๆนี่ล่ะ ช่องอื่นบ่เป็น แต่ว่าช่องบ่าวมีเป็น หลังๆมานี่ ก็อาจสิย้อนว่าอันนั้นอันนี้บ่าวมีบ่ฮู้ดอกครับ ว่าระบบของเขาเป็นจังได เขาอาจสิซุ่มตรวจมาเจอของบ่าวมี หรือมีคนแจ้งว่ามีความรุนแรงจังซั่นจังซี่ บ่าวมีก็บ่ฮู้ แต่บ่าวมีก็สิไปตามกระเยิมนี่ล่ะ คันสิไปคาดหวังให้บ่าวมีท้อ ให้บ่าวมีเลิก บ่าวมีเฮ็ดบ่ได้พี่น้องผม ไปท้อไปเลิกได้จังได๋ พี่น้องยังอยู่นำกันอยู่พี่น้องผม เบิ่งน้อยก็เบิ่ง เบิ่งหลายก็เบิ่ง นั่นก็แปลว่าเบิ่งคือกันแม่นบ่พี่น้อง กับช่องเบิ่งหลายก็ได้ บ่าวมีเข้าใจตามนี้ มื้อนี้ได้แนวคิดใหม่ๆ ได้แนวคิดใหม่ๆ เสี่ยวตอก ตอกจากช่องเกษตรฮันเตอร์ของเฮาเนี่ย มาลองสั่นในโบกปูนเบิ่ง ว่าปฏิกิริยาของหนูนั่น ปฏิกิริยาของหนูที่ได้ยินตอกแล้ว มันสิเฮ็ดโตจั่งใด มันสิไปแบบใด เป็นแนวใด เฮามาลองเบิ่งกัน บ่ว่าสิเป็นหนูธรรมชาติ บ่ว่าสิเป็นหนูเลี้ยง เอามาเบิ่งกันเด้อครับเด้อ คิดได้จั่งใดบ่ฮู้ แต่ว่าที่ฮู้ไปลุยกันเลย เริ่มจากบ่อหนูธรรมชาติก่อนเนาะครับเนาะ เริ่มจากบ่อหนูธรรมชาติก่อน เที่ยวนี้คือดังแนวนี้เนาะ เอา เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกัน ว่าหนูมันอยู่จั่งใด โอ้ มันลี้เลยพี่น้อง มันลี้เลย บ่กินข้าวบ่กินน้ำเลย รอดบ่เนาะ นั่นๆ ตัวหนู โอ้ แล่นพี่น้อง แล่น เห็นได้ชัดเลยครับว่าแล่น แล่น โอ้ย ขึ้นเลยพี่น้อง ขึ้นเลยบาดนี้ โอ้ ขึ้นเลย ขึ้นเลย โอ้ มันสิไปกระตุ้นอีหยังบ่ฮู้ แต่ว่าขึ้นเลยพี่น้อง มันสิบ่อยู่ซื่อพี่น้อง มันสิบ่อยู่ซื่อ มันสิบ่อยู่ซื่อพี่น้อง ว่าแต่เฮากระตุกตอกนี่มันสิสั่นเลย เอาเห็นกันแล้วเนาะครับเนาะ กับบ่อหนูธรรมชาติ อันนี้เป็นหนูธรรมชาติเลือดร้อยเลยนะครับเด้อ เป็นหนูธรรมชาติเลือดร้อย มาเบิ่งตัวที่เฮาเป็นบ่อผสม เอ๊ะ ตอกบัดตอนเราสั่นอยู่ช่องเรามันขึ้นนวลเลยวะ สวงเสียง สวงเสียงเลย บ่ามีสั่นบ่เป็นเด้ เอามาเบิ่งผสม เลือดผสมระหว่างหนูนากับหนู เบิ่งส่วนผสมระหว่างหนูนากับหนูเลี้ยง เอา มึงเด้อ นั่น นั่นหนูนา นั่นหนูธรรมชาติเลือดร้อย ไอ้นี่เลี้ยง เบิ่งเด้อบาดนี้ โอ้ พี่น้อง อุ้ย เห็นความแตกต่างแล้วแม่นบ่พี่น้อง เห็นความแตกต่างแล้วแม่นบ่ นั่น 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 พี่น้อง นั่น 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 โอ้ มันสิบ่เป็นตาอยู่พี่น้อง โอ้ มันสิบ่เป็นตาอยู่พี่น้องผม มันสิแล่น หนูนาก็อยู่บ่ได้ หนูเลือดร้อยก็อยู่บ่ได้ โดยเฉพาะบักเอฟเฮานี่อยู่บ่ได้เลย นี่ นี่หนูนานี่ นี่หลุดเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ ปฏิกิริยา โอ้ มันสิตื่นตัวพี่น้อง นี่ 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 บักเลือดร้อยเฮาเบิ่งเด้อ เลือดร้อยเฮา โอ้ พี่น้อง มีปฏิกิริยาแบบ อยากไปเบิ่งบ่ออื่น เบิ่งบ่ออื่น ความรู้ใหม่ ถ้าแบบนี้เฮาสามารถศึกษาได้เนาะครับเนาะ ว่าพฤติกรรมของหนูเป็นจั่งใดมาจั่งใดแบบใด บ่อนี้บ่ เบิ่งมันเอาน้ำออกพี่น้อง บ่ให้กินเอาน้ำออกเลย เป็นตาซังคักบ่ หือ นี่ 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 อุ้ย เห็นชัดพี่น้อง ตัวนี้เห็นชัด โอ้ มันแล่นแบบหน้าหลังเลยพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง ผมตื่นเต้น ตื่นเต้น บ่าวมีบ่เคยเห็นภาพจังซี่เทื่อ เดี๋ยวสิ โอ้ คันหยุดสั่นหยุดแล่น ถ้าเบิ่งเด้อ นั่น ดิ้น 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 ตัวเดียว ตัวนี้บ่เป็น แต่ว่าตัวนี้ไปบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ย ตื่นเต้นพี่น้อง เซาสั่นเซาแล่น นั่นแล่น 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 โอ้ ผู้ใดฮู้บอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เอา สิได้เอาน้ำใส่ เฮาก็เติมน้ำหว่างหั้นเด้พี่น้องนี่ นี่ บักนี่มันอันนี้เอาน้ำถิ่มนี่ เอา จักแล้วบาดนี้ ใส่ มาบ่อนี่เบิ่งบ่อลี้ดีๆ นี่ นี่ เพิ่นนี่สิมักลี้อยู่ในเฟียง สังเกตบ่พี่น้อง เอา พฤติกรรมของหนูแต่ละตัวบ่คือกัน เอา ในเมื่อจังซี่แล้ว จัดไป ยังบ่ทันเห็นปานใด โอ้ อันนี้นิ่งเว้ย อุ้ย บ่นิ่งแล้ว บ่นิ่งแล้วพี่น้อง ได้ผล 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 ได้ผลอยู่แต่ว่าบ่แล่น บ่แล่นแบบทั่วทีปทั่วแดนพี่น้อง ไป โอ้ย เป็นความฮู้ใหม่ บ่าวมีได้เบิ่งพร้อมกับพี่กับน้องนี่แหละ เบิ่งเด้อ แต่ว่าออกมาคือกันพี่น้อง โอ้ย ขี้ใส่น้ำพร้อม ขี้ใส่น้ำก็สิได้เปลี่ยนน้ำ นี่แหละพี่น้อง เลี้ยงหนูมันยากหม่องนี่ล่ะ เอาบ่อสุดท้ายครับ บ่อสุดท้ายเฮาสิเล่นกับหนูหลายตัวบาดนี่ หนูธรรมชาติมี หนูเลี้ยงมีเด้อครับเด้อ เฮาสิเล่นกับหนูหลายตัวพี่น้อง เฮาสิเล่นกับหนูหลายตัวบาดนี่ อู้ พี่น้อง สุดยอด สุดยอด โอ้ สิกัดเลยพี่น้อง เอา เล่น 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 เอา โอเค แปลว่าเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังไดก็เห็นกันแล้ว เป็นจังไดก็เห็นกันแล้ว เอา ตามนี้พี่น้องผม ตอกปีศาจพี่น้องผม